ครับหลังจากที่ผมเช็คหัวเผานะครับ เช็คหัวเผาแล้ว ว่าไม่ขาดสักหัวนะครับ แล้วก็ ปั๊มแยกเนี้ย นี่ครับ ปั๊มสักแป๊บหนึ่ง มันก็ เนี่ย แน่นนะครับ แน่น แยกก็แน่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมาเช็คลองดูไฟครับไฟหัวเผานี่ ก็เลยต่อ หลอดไฟนะครับดูครับสายหนึ่งเข้าลบอีกสายหนึ่งเข้าไปที่สะพาน หัวเผานะครับ ดูว่า รีเลย์ตัวเนี้ยรีเลย์หัวเผาตัวเนี้ย มันจะจ่ายไฟมา ปกติไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเช็คชุดไฟเนี่ย เช็คระบบไฟเนี่ย ให้มัน สมบูรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย สุดท้ายก็ไปเช็คระบบน้ำมันคือปั๊มนะครับจะส่งปั๊มนะ แต่นี่ครับปั๊มแล้วปุ๊บ มันแน่นปุ๊บแล้วมันก็ มันแน่นปุ๊บที่มันสักพักมันก็ เบ้าไปนะครับมันก็มีต้องปั๊มมันถึงจะแน่นไหมนะครับแต่ตอนนี้มันปั๊มละจะแล้วแน่นนะครับ ปั๊มนี้ก็ เดี๋ยวลอง เช็คไฟหัวเผาก่อนครับว่า มันมาไหมหรือยังไงนะครับเดี๋ยว ถ้าไม่ได้ยังไงถ้ายังติดยากเหมือนเดิมยังลากเหมือนเดิมอีกก็ต้องส่งปั๊ม เข้าร้านนะครับ เช็คดูว่ามัน มีซีลอะไรข้างในรั่วไหม หรือยังไงนะครับ เพราะรถไม่เคยเป็นอาการนี้นะครับ พอเพิ่ง กลับมาจากต่างจังหวัดมันก็เป็นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับเดี๋ยวผม ขอไปเปิดสวิตช์ กุญแจดูก่อนนะครับว่าไฟมันมาหัวเผาไหมโดยที่สังเกตจากไฟหลอดนี้นะครับ มันจะต้องติดนะครับ ครับมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ออนนะครับ ไฟไม่จ่ายมาที่ สะพานหัวเผานะครับ ไฟไม่มานะครับ ไฟไม่มานะครับ ให้เป็นที่ตัวรีเลย์นะครับทีนี้ เดี๋ยวลอง ผมจะต้องลองเช็คตัวรีเลย์ใหม่นะครับ ปั๊มไม่น่าใช่แล้วครับ ปั๊มไม่น่าใช่แล้ว ตรงนี้ครับ ปั๊มไม่น่าใช่ครับ ไฟไม่มาครับ ใช่เป็นตัวที่ตัวรีเลย์ครับ ตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ลองเปิดสวิตช์แล้วนะครับไฟไม่จ่าย ไปที่สะพาน หัวเผานะครับ แบบนี้คง ต้องไล่ดู รีเลย์หัวเผาแล้วครับน่าจะมีปัญหา แพงด้วยนะครับตัวนี้ บอกเลยว่าแพงด้วยครับ เดี๋ยวต้องลองเช็คดูอีกทีว่าไฟมันมาไหมครับ ไฟมัน จ่ายจากกล่องมาตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ สี แดงดำ แดงดำแดงดำฝั่งนี้ จะต้องหาปากกามาขีดครับต้องหาปากกามา mark ก่อน ครับมาต่อกันครับ แล้วก็ ตอนนี้ไฟไม่จ่ายไปที่สะพานไฟนะครับ แล้วผมก็จะมาเช็ค ดูรีเลย์นะครับโดยอันดับแรกนะครับเพื่อความชัวร์นะครับว่ากล่อง ของหัวเผาเรานี่ดีไหมเพราะว่าผมลองมาแล้ว3กล่องนะครับ โดยการที่เช็คนะครับเอา เช็คแรมนะครับ ฝั่งบวกนะครับเข้าสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ลงกาวนะครับอีกฝั่งหนึ่งลงกาวนะครับ โดยใช้มิเตอร์จับนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า ไฟมันจ่ายมาจากกล่องไหมนะครับตอนเราเปิดสวิตช์นะครับ มานะครับ ไฟมานะครับ จะลองอีกครั้งนะครับ แสดงว่า กล่องเรา ไม่เป็นไรนะครับกล่องเราไม่เป็นไรเพราะไฟมันจ่ายมานะครับ ไฟมันใหญ่มายังขารีเลย์นะครับ ไฟจ่ายมายังขารีเลย์ แต่ มันจะจ่ายออก แต่ไฟมันจะจ่ายออกจากตัวรีเลย์นี่ไหมนี่ครับตัวสำคัญครับแพงด้วยครับตัวนี้ราคา แพงด้วยนะครับ ถ้าตัวนี้ รีเลย์นี้พังก็ บอกตรงเลยจอดอีกสัก3 เดือนนะครับเก็บตังค์กัน เพราะแท้ก็แพงนะครับของใหม่ ส่วนมือสองนี่ก็ต้องหาหน่อยนะครับ แต่กลัวได้มือสองมากลัวมันไม่จบนะครับ เดี๋ยวลองเช็คอีกทีครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อ แจ็คนะครับเข้าปกติแล้วก็จะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับว่า ไฟ ว่ารีเลย์นี้มันจะมีเสียงดังไหมนะครับปกติมันจะดังแต๊กนะครับพอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะดังแต๊กนะครับ ดังแต๊กหนึ่งทีนะครับ มันก็จะจ่ายไฟไปตรงนู้นนะครับตรง สะพานไฟนะครับ ตรงนี้มันจะดังแต๊กเราเปิดสวิตช์แจ๊ปุ๊บ ไฟก็จะมาจ่ายนะครับสีน้ำตาลมาเลี้ยง ครับปุ๊บรีเลย์ดังแต๊ก ไฟที่มารอครับไฟที่มารอปุ๊บก็จะวิ่งไปปึ๊บขึ้นมาที่สะพานหัวเผานะครับให้ความร้อน เราพอสตาร์ทเครื่องติดปุ๊บ สักพักหนึ่ง ก็จะตัดนะครับรีเลย์ก็จะตัดพอมันร้อนมันก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เดี๋ยวเรามองผมเสียบแจ็คก่อนแป๊บนึงแล้วก็มาลองเปิดสวิตช์ดูถ้า รีเลย์เงียบก็แสดงว่า เรียบร้อยครับ ครับนี่ก็ทำการเช็คนะครับ เช็คไฟบวกนะครับ ไฟบวกนี่มันต้องมารอที่ขารีเลย์นะครับหนึ่งขานะครับ ไฟมารอนะครับ อีกฝั่งนี้คือเป็นฝั่งจ่ายไปที่หัวเผาแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยตัวนี้คือจ่ายไปที่หัวเผานะครับ จ่ายที่สะพานหัวเผาตัวนี้คือ ไฟเมนนะครับจากแบตเตอรี่มารอนะครับ มารอนะครับ นี่นะครับ ไฟมารอนะครับ แต่พอกล่องมันสั่งงานมาครับสั่งงานมาหารีเลย์ แล้วรีเลย์ตัวนี้มันเงียบนะครับ มันไม่ทำงานมันไม่สั่งให้หน้าสัมผัสมัน โดนกันแล้วไฟวิ่ง จากฝั่งนี้จ่ายไปตรงนี้ แล้วก็วิ่งไปหาสะพานหัวเผานะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมขอเสียบ ปลั๊กก่อน นะครับ แล้วก็ต่อแจ็คเข้าเรียบร้อยหมดแล้วครับเดี๋ยว ไปลองเปิดสวิตช์ดูนะครับว่ามันจะดังว่ารีเลย์มันจะดังไหม รีเลย์ดังนะครับ เราลองใหม่นะครับ ดังแล้วครับ รีเลย์ดังนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คไฟว่า ไฟมันจ่ายไปไหมนะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูดังครับรีเลย์ดังนะ รีเลย์แรงนะครับ รีเลย์ดังแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คไฟนะครับมันจ่ายไปไหมนะครับ นี่นะครับเราก็ต่อหลอดไฟครับ ต่อหลอดไฟแล้วนะครับ เพื่อจะดูว่า ไฟจะวิ่งไปสะพานไฟไหมแล้วก็ อันนี้คือขาออกนะครับ เพราะรีเลย์ดังแล้วเมื่อกี้ รีเลย์ดังแตกแล้ว นี่คือฝั่งออกทีนี้ ไฟมันจะออกไหมเดี๋ยวก็มาดูที่ตัวมิเตอร์แล้วนะครับว่าไฟมันจะไปไหมนะครับ ติดแล้วครับ โอ้โหติดแล้วครับ แสดงว่า ตัดเรียบร้อย แสดงว่า ปลั๊กเราไม่แน่นครับ หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ใช้ได้แล้วครับใช้ได้แล้ว ติดง่ายแล้วติดง่ายแล้ว ติดชึ่งเลย เดี๋ยวลองอีกทีแล้วลองอีกที นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองกันอีกทีครับเมื่อกี้ รีเลย์เราทำงานแล้วนะครับรีเลย์ทำงานแล้ว รีเลย์ทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูไฟกันนะครับ ดูไฟกันนะครับทั้งตัว หลอดไฟแล้วก็ที่มิเตอร์นะครับ มาครับติดแล้วครับ โอ้โหโอเคครับติดแล้วครับ ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว ทำรอสักพักพอมันร้อนได้ที่ โอเคครับกล่องตัดนะครับ กล่องตัด ไฟเลือกจ่ายนะครับ โอ้โห น่าจะเป็นที่ตัวปลั๊กไม่แน่นนะครับให้เป็นตัวปลั๊กที่ตัวปลั๊กนี้ไม่แน่น ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้คำแนะนำมานะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีปัญหาอีกไหมเดี๋ยวต้องลองอีก แต่พรุ่งนี้ จอดทิ้งไว้อีกข้ามคืนสักคืนครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ถ้าหายเป็นปกติก็คือ จบครับปัญหานี้ ปั๊มไม่มีปัญหานะครับปั๊มดีเซลไม่มีปัญหา ติดง่ายแล้วครับ ง่ายแล้วครับเครื่องเดินนิ่งครับ เครื่องนิ่งแล้ว เครื่องเดินนิ่งๆเลยครับทีนี้ โอ้ เครื่องเดินนิ่งๆเลย ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้คำปรึกษามานะครับ โอ้จบครับจบ ขอบคุณ ที่ พี่ๆนะครับในกลุ่มนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับที่คำปรึกษามาในการตรวจเช็คนะครับ สืบว่าเป็น ที่ระบบ ไฟรีเลย์นะครับ พอตัวนี้ทำงานครับพอตัวนี้ทำงานปุ๊บหายเลยครับ จบเลยทีนี้เหมือนเดิมครับติดชึ่ง นะเดี๋ยวต้องรอดูอาการอีกทีครับว่า มันจะเป็นยังไงจะมีอาการนี้ไหมถ้ามีอาการนี้ก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คำปรึกษา โอ้ ลอง ถอดปลั๊กเสียบเข้าใหม่นะครับพี่ แล้วก็ลองเชื่อมอะไรดู นะครับลองเช็ควัดไฟนะครับตอนนี้ โอเคครับ รีเลย์ทำงานแล้วปกติ นะครับเปิด สวิตช์ ครับไฟจ่าย แล้วครับ ไฟจ่ายแล้ว ติดง่ายครับพี่โอ้สุดยอด ครับ ตัดปกติครับพี่ เครื่องนิ่งๆเลยทีนี้ เครื่องนิ่งแล้ว เครื่องนิ่งเลยพี่ จบครับพี่ขอบคุณมากพี่ที่ให้คำปรึกษา